หัวพี่หมู
นะครับทีมงานล่า boss โอเคพอแล้วทุกคนมา ทีมงานล่า boss พี่ไม่ได้เปิดสุดนะพี่เปิดกลากๆนะภาพ
เข้าเลยใช่ไหมเนี่ย
เข้าเลย
ไป
กดแล้วก็กระดูกลงเลยใช่ไหม มันใช้10 อัน
มาแล้วมาแล้ว
แล้ว
มันจะมาข้างนอกเหรอ
มันใช้เกียร์ไหม
10 อันพี่ถือมา30มันหายไป10
แยก
แยก
ย้าย
เอาละ
มันมาจากไหนมาแล้วมาแล้ว
Bonemass ตัวอะไร
ใส่ก่อนเลยกู ใส่ก่อนได้เปรียบ
แม่งหันหน้ามาทางนี้เลย
ที่บอกก็ตายไปนะ
ผมมันอ้วกว่ะ
ระวังติดพิษนะทุกคน
กินยาแก้พิษกันด้วยนะอย่าลืม
มันแพ้อะไรไหมอ่ะทำไมเข้าทีละ7วะ
มันแพ้ค้อนเหมือนสลาม
อ๋อ ไอแตก Slayer แตก เอาพี่เอาดาบตีได้ไหม
ผมก็ดาบไปแล้วตีมันนะ
พี่
โอเคดาบ
ผม
รถเยอะอยู่
โอเค22 40
เรือไซออน
ส่วนใหญ่ติดพิษเหรอ
สงสาร boss เลย
มา 0.9 แล้วบัฟอย่างแรง
โอ๊ย
โอ้ย เจ็บ
ดูเลือดตัวเองนะ
ก่อน
ถ้าเลือดใครต่ำกว่าครึ่งเดินออกก่อนนะ
รีเลียดก่อนแป๊บนึง
โอ้ยอันนี้แรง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 
รีเลียดรีเลียด
ใครออกมา
โยนหินด้วยนะระวังนะ
เดี๋ยวธนูยิง
ต้องนั่งใช่ไหมรีเลือดเหรอ
มันอ้วกมันอ้วก
ผมต้องเปิดภาพ very low นะฮะทุกคนเพราะว่าทุกคนในเซิร์ฟเยอะมาก8 คนเข้ากับทีมงานน้องๆนะฮะ
โอ๊ย
แตกเหรอ
ไม่
ตีใคร
ก๊อปมายังก๊อป
ตีผม
ผมกำลังจะไป
โอเค
มาเกมตัวล่อตีนะหรือไง
เดี๋ยวพี่นั่ง
เลือด
เด้งเลือดกัน พี่กินอาหารมากากๆเลยนะพี่ไม่ได้กินอะไรเลย <laughs> น่องไก่ซี่โครงกวาง
พี่ไม่กิน
นั่นแหละพี่ลืม
พี่ไม่กินมันหมาป่าแหละ
พี่ลืม คนนะ มีปลาเฮ้ยสลามไหมเนี่ยตัวน้อยๆเนี่ย
ปลากระดูกว่ะ
สลาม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 ระวัง อองมันจะปล่อยพิษ
ทำไมผมถึกจังวะ
นี่ไงทำไมผมถึก
ผมถึกแล้วเลยถึกแล้วไปดีกว่า
แตก แตกไว้เฮ้ยกระตุกกระตุก save นะฮะกระตุก save ของเซิร์ฟเวอร์ แต่พี่คาสลามให้ ดูหลอดเลือดดูอันนั้นนะฮะทุกคน
มันอ้วกนี่รีบใส่เลยเลือดเราลดเลือดหนึ่ง
เอ้า
ไม่โดนผมไม่โดนผม
เลยรีบใส่เลย
โดนต่อยอ่ะ
ดูหน้ามันชัดๆอุ้ยอุ้ยบล็อกได้พอดี28 แทง
และกระดูกมัน
แทง อุ้ยโดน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 
หัวกะโหลก
พี่จะโดนจะตาย
มันไปเกิดตรงนู้น
ยิงไม่เข้ากระดูก
แป๊บนะแป๊บนะ
ระหว่างรีเลือด
ใช้ธนู ธนู
อะไร
หัวหินเหล็กไฟยิงได้ไหมเอ้ยเข้าอยู่เข้ากับธนูไฟธนูไฟเข้าน้อยมาก เข้าโอเคเข้า9เข้า8อยู่ มีจุดอ่อนไหมนี่ มันเล็งพี่หรือเปล่าเนี่ย ไม่เนาะ
พี่เค้กมันตามพี่เค้ก
เล็งพี่เค้กเหรอ
เค้กระวังโดนต่อย
สลาม
พี่นั่งปั๊มด้วยป่ะนึง กินเลยแล้วกันตอนนี้
สลามอีกตัวหนึ่งพี่เค้ก
เอาฟันลม
ตีง่ายอยู่ตัวนี้
พี่มาแล้ว
มันตีไกลไม่ได้
บล็อก
มันโยนหินอยู่
โอ้ยบล็อกไป80ไม่งั้นแตกกันเนี่ยเลือดเหลือ50มาดิมาดิมาดิ มันเล็งหมูว่ะ
มาเลือดรีแล้ว
ต้องตีตรงพุงมันเข้าเยอะสุด หน้ามันเลย
บล็อก
ผมเข้าทีละ10
ไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้ว
ตีข้างหลังก็เข้าทีละ10
มันอ้วกจังหวะนี้แหละ
จังหวะนี้แหละใส่เลย
แต่มันก็ฟาด
แล้วก็ดักตัว
นี่ไง
อยู่ข้างนอกก็ยังโดน
เอาเลยเอาเลยทุกคน พี่เดินดูแป๊บนึงเด้งเลือดแป๊บนึง
เออ อุ้ยหนึ่งเลือดหนึ่ง
เอาแตกพี่เค้กแตก
มาผม
อย่าลืมดูบัฟอันนี้เด้อ
อันนี้เลือดหมด
ตามผม
ไอตัวนี้มันคือตัว กระดูก
ค่อยออกมายิงกระดูกก็ได้
กระดูกยังยิงไม่เข้าเลยพี่เนี่ย
เดี๋ยวรอมันออกมาฝั่งนี้ดีกว่าว่ะ
เออมาตรงลานกว้างดีกว่า
อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้ายิงธนูใส่มันก่อน
มีต้นไม้ต้นอะไร
สงสาร boss จังเลยอ่ะ
มันจุก
ดูพวกนายดิ <laughs> 8 คน
ยิงเข้าไป
เกมนี้10คนใช่ไหมเล่นได้10คนใช่ไหม ถ้าเป็นตัวเต็มจะขนาดไหนวะถ้าเขาพัฒนาแบบให้มันแบบ balance พอดีนะ
ห่วงไม้ห่วงไม้
ลูกธนูหมด
เขาตีก้นหน่อยดิ
เอ้ยเกือบตายติดพิษด้วยเอาตายแน่นอน
เอ้ยไม่ตายว่ะ
มันอ้วกมันอ้วกโหแล้วติดพิษ 0.9 โอเคอยู่ ยาแก้พิษพี่เหลืออยู่30วิต้องกดเติมใช่ไหมหรือว่ามันเติมเอง
เติมเลย
เติมเลยยิงไฟอ่ะพ่อมดน้อยแห่งโดเรมีอะไร
ขนาดบล็อกมาเนี่ยไปแล้วไปแล้วผมไปแล้ว
จะตีกูเอา
พ่อมดไฟ
ให้ตาย
ผมกินยาก่อนแล้วกันนะฮะ เอ้ามันกินไม่ได้นี่
มัน
กินไม่ได้เค้ก
มันต้องมอหรือเวลาก่อนพี่
รอหมดหรือเปล่า
มอหลด
รอหมดเลย
รอหมดรอหมด
เลย
อย่ารีบดิ
รอหลุดเลยรอหลุดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอยาแก้พิษก่อน
พี่รอเด้งเลือดไปหนึ่งนะแป๊บแป๊บแป๊บ
ไม่เฮ้ยบัฟยาแก้พิษหมดชิบหายแล้วกู
กินดิ
เติมดิเก่งเติมดิดูเลือด
กระโหลกมากระโหลกมาคนธนู
โอเคเดี๋ยวพี่จัดการให้ยิงไปเลยยิงตัวใหญ่ไปเลย โอ้ตีวืด
โอเคยาแก้พิษมาแล้ว
เหมือนตึงๆนะทุกคน
มันหัก
มาเลย2-3 ดาว
แทงหลัง
เก่งไม่กิน
โย
แทงหลัง
ตัดหน้าบอกแล้วอย่าหิว
มันจะเอาพี่แล้วอุ้ยยาแก้พิษหมด กินก่อนเลยโอ้
มันต้องกินก่อนติด
แตก
กินก่อนติด
แต่เอา
แล้วใครกระเด้งอยู่ข้างหลังเนี่ย
กินไม่ทันเมื่อกี้ เดี๋ยวผมมาใหม่นะฮะ
มันต้องกินก่อนติดพี่โอกินหลังติดยังไงก็โดนพิษอยู่ดี
ใช่ไหม เข้าทีละ3เลยนะ3 4เร็วมาก
บอกคุณแล้วคุณอย่างหิว
ลากไปทางนู้นหน่อยพี่จะไปเอาเสื้อ
เอ้ย ออกก่อน
ศพพี่โออยู่ได้ศพพี่โอเก็บได้ศพพี่โอเก็บได้
ใช่ไหมอ่ะอ๋อโอเคโอเคอยู่ไกล
อย่าลืมบัฟยา
โอ้ศพใครบ้างวะนะ ใครตายใบสุดเนี่ย
ผมยังไม่ตายเลย
ผมนี่แล้วผม
Slayer ไปตาย
ผมโชคไป2 stack แล้ว
รีเลือดก่อนนะแป๊บนึงนะ
เข้ามาตีแทนเข้ามาตีแทน
อาวุธผมมัน
มาพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
เพื่อโอดินไม่ได้วะ
ขนาดบล็อกเนี่ย
อ้วกแล้ว
ใช้โซ่หลุดแล้วพี่จะบล็อกอยู่
แทงหลัง
ใช่ใช่
แทงหลัง
โอ้ยไม่แล้วมันปล่อย
บล็อกไม่ทันโอ้ยบล็อกทันเฉย แทงพุง
เราป้องกันทั้งชุด
โอ้ย พี่กระดูกพี่กระดูก มันนัวซะเหลือเกิน
ค้อนติดพีด้วยเหรอ
stamina หมด stamina หมดแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้ย
อย่าเพิ่งหิวนะจังหวะมันจะตายนะอย่าเพิ่งหิว ถอดมันก่อน
อย่าไปเพื่อโอดินนะ
เออ
โอดินไม่ปกป้อง
โอดินไม่ได้ปกป้องพวกมึงนะไอ้สัส
เขา
อุ้ยมันอ้วกมันอ้วกว่ะ
ไวกิ้งไง
ภาพน่าจะสวยมากนะ
เอาแล้วเอาแล้วเดินไปแล้ว
เพื่อโอดิน
โอดิน
มีใคร buff ไหมเนี่ย
เพื่อโอดินเลย
เพื่อโอดิน
แล้วมันปามาทางพี่ด้วย
อุ้ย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 ไอ้เหี้ยโอดินไม่คุ้มครองวิ่ง
ของบล็อกได้เฉยเมื่อกี้นัวนัวนัว เฮ้ยกระดูก กระดูกเหรอกระดูกเหรอกระดูกเหรอ
แทงได้ทั้งวันอ่ะ
ปิงมีปิงด้วยนะวะ
แทงได้ทั้งวัน
ขอ แทงก้นหน่อยเถอะ แทงก้นหน่อย
ตายแล้วตายแล้วจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละเอาเลย
จังหวะนัวจังหวะนัว
เลยโอดินโอดิน
เออสวยงาม
เอ้ยได้รับวิชบูมว่ะ
วุตีง่ายอยู่นะ
เพื่อโอดิน
ง่าย
มันง่ายแล้วมาเกือบ10 คน
ถ้ามาแบบที่เราไปลุยแบบอันนั้นน่าจะยาก
โอเคสุดยอดแล้วครับทุกคนครับ ในบอสตัวที่3แล้วทีนี้เราต้องเอาชิ้นไหนชิ้นนี้ใช่ไหมในหัวมันอยู่ในหัวมัน ต้องเอาไป ใส่เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่
มันบอกว่ากระดูกเสียงทาย
บอกว่า
หาสมบัติซ่อนอยู่
คือข้างในใช่ไหม
หาเลข
มาผมมัน drop ใส่ผมสองอย่าง
พี่เกมเอามาให้พี่นะครับพี่เกมมานี่
ผมได้ wishbone อันหนึ่งอ่ะ อันนี้
เดี๋ยวโยนมาให้พี่ก็ได้
wishbone ผม5อัน
อ๋อ wishbone
ขอ wishbone สักอัน
ขอบหัว
ฮะ wishbone อ่ะเอาไป
หัวอะไรอ่ะ
เอาไว้หาแร่ใช่ไหมพี่เค
ใช่เขาไปหาแร่
เอามัน drop ให้ทุกคนนะมัน drop ให้ทุกคน
อีกไหมล่ะ
มัน drop ให้ทุกคนนี่
พี่ก็ได้หนึ่งแต่ว่าไอ้ที่มันเป็นหัวที่มันเป็นหัวนะ
เอาไป
ตัว
ก็หัว
อ๋ออยู่กับผมเปล่าอันนี้นี่
ใช่ไหม
หัวมัน
โอ้โหอันบักใหญ่
ใหญ่
โอ้โหอันนี้นะฮะ
ดีนะแม่งหัวใหญ่
โอเคป่ะเดี๋ยวเรากลับไปเติมหัวป่ะไปเลยครับทุกคนไปเลยไปเลยปิดคลิป
เพื่อโอดิน
เปิดไฟหน่อยยังมืดเลยอ่ะ
มีไฟพวยพุ่งด้วยอ่ะนั่นคืออะไรอ่ะ
นั่นคือที่ฟาร์มที่สแลกข้างนอกดัน
อย่างวุ่นวายอย่างเยอะ เยอะจัด
จัดการจัดการ
เอ้ยขอทางหน่อยขอทางเข้าวัด
ที่เราคนก็ได้
เข้าวัดหน่อย
ไม่ใช่หลงไปเบอร์อื่นแล้วแง่กันเข้าเนี่ย
หมัด
โอเคพร้อมไหมครับพร้อมยังทุกคน
เล่นเยอะๆ
อ่ะนะเอายัง
เร็วเลย
เอาเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
ชึบ
เดี๋ยว
ดูใกล้ๆสิได้รับความเสียหายและต้านทาน
เหรอ
อ๋อ ไอตัวนี้ก็ดีนะ skill ตัวนี้ดีมากนะ
เฮ้ยเพิ่มความดาเอ้ามันอันนี้นี่หว่า buff ดีๆเลยนี่หว่า
ใช่
ต้านทานทุก
ใช้
ใช้เลยใช้เลย ซึม โอ้โหใช้แต่ละคนนี่กระตุกกันนะ เดี๋ยวพี่ขอใช้ปิดฉากนะฮะนี่นะครับดูรายละเอียดนะฮะ ไปเลย โอเคครับสำหรับ part นี้
มันยังไม่ตายอะเนี่ย
มันตายแล้ว part นี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่บอสตัวต่อไปนะครับมังกรใช่ไหมทุกคน
ใช่ครับ
ต่อไปมังกร
ต่อไปเป็นมังกรวันนี้อาจจะวุ่นวายหน่อยนะฮะน้อง
ๆเพื่อเกียรติข้าและโอ
โอเคครับตัดภาพไปอย่างไวนะครับไปเลย
ไอตัวหานี่แน่นอนเลยที่มันมาส่องเราไอพ่อมดใช่ไหม
เอาละวันนี้เราจะมาเข้าคอการฟันดาบนะครับขั้นแรกตีซ้ายเบี่ยงขวา
แล้วพี่โอ เราต้องมีเวทีมวย